ครับ
พี่น้องดอนหวายตบมือครับตบมือ โชคดีเด้อดอนหวายนะครับ
สามสามห้าทิติวัฒน์จับสามสามเจ็ดธีรพัฒน์รอ
ทิติวัฒน์จับครับคนแรกของดอนหวาย คนแรกของดอนหวายปรากฏว่า ดำ
ดำ สามสามเจ็ดธีรพัฒน์จับสามสี่หนึ่งอภิชาติรอ
จิรพัฒน์จับครับ คนที่สองของดอนหวาย ผลปรากฏว่า
ดำ สามสี่หนึ่งอภิชาติจับสามสี่สามกรวิทย์รอ
อภิชาติจับครับ คนที่สามของดอนหวาย ทหารบกพันที่สอง
ทบสอง สามสี่สามกรวิทย์จับสามสี่หกกฤษดารอ
กรวิทย์จับครับ กรวิทย์
ดำ สามสี่หกกฤษดาจับ
กฤษดาจับครับกฤษดา ทหารบกผลัดที่หนึ่ง
ทบหนึ่ง ลำดับต่อไปนะครับ จะเรียกตำบลดอนชม